เช่นเขาต้องการที่จะต้องรักษาแต่เราไม่มีเตียง นะคะ อย่างเช่นในจังหวัดของเรานะคะมีสามแห่งเท่านั้นที่จะรักษาทั่วรับทั่วประเทศนะคะก็คือ ค่ายศรีพัชรินทร์ศูนย์บำบัดรักษายาเสพติดจิตเวชค่ะในเป็นแบบควบคุมตัวไม่เข้มงวด รับทั่วประเทศนะคะไม่ใช่รับเฉพาะขอนแก่นเมื่อเราเเรามีการพิจารณาแล้วว่ากำหนดแผนแล้วว่าเขาควรจะรักษาแบบใดไม่มีเตียงรองรับจำเป็นต้องกลับไปสู่ชุมชนคนที่จะกลับไปสู่ชุมชนที่ท่านเห็นนั่นนะคะคือพวกที่ไม่มีเตียงรองรับส่วนใหญ่นะคะจึงเป็นการกระทำผิดที่ท่านเห็นว่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เขาคือผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรับยานะคะเพราะฉะนี้ทางคุณตำรวจก็บอกว่าข้อกฎหมายอ่ะไม่ไม่จับไม่ได้อ่ะ อันนี้ก็เป็นประเด็นจับซ้ำแล้วซ้ำเล่าปัญหาอย่างนี้เป็นเรื่องที่อยากคุยมากเลยเกินในเวทีนะคะวันหลังเชิญครูพุทธไปด้วยนะถ้าไปสู่ยุติธรรมชุมชนฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมเรื่องยาเสพติดนะครับผมเองผมก็ทำงานมาอยู่ตลอดนะครับพรบฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดยังมีจุดอ่อนจุดแข็งอยู่เยอะแยะมากมายนะครับอย่างไงชุมชน ถึงเวทีนั้นนะครับ ผมจะให้พี่หมูสักวันหนึ่งเต็มๆนะ <laughs> นะครับเพื่อทำความเข้าใจในด้านนี้ร่วมกันแก้ปัญหาครับในส่วนของท่านยุติธรรมจังหวัดครับขอสรุปสั้นๆครับขอเรียนเชิญครับ
ครับในส่วนของกระทรวงยุติธรรมนะครับ เราได้จำลองกระทรวงยุติธรรมไปอยู่ในชุมชนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมด สิบสาม กรมนะครับ คาดว่าจะยุบสักกรมครับ มันเยอะไป นะครับ เราก็พยายามที่จะให้พวกท่านที่เป็นเครือข่าย แล้วก็เป็นคณะกรรมการรวมทั้งที่ปรึกษานะครับ ได้รับเกียรติ เข้ารับการ สร้างเสริมในสิ่งที่พวกท่านมีอยู่แล้วนะครับ ก็ติดอาวุธทางปัญญาเพิ่มนิดนึงนะครับ เพื่อให้บริการประชาชนเต็มรูปแบบในรูปแบบของความยุติธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นศูนย์ยุติธรรมชุมชนจึงเป็นพื้นที่ที่ให้ประชาชนได้เข้ามาอำนวยความ ยุติธรรมอย่างแท้จริงนะครับ ถ้าสนใจ อยากเป็นเครือข่ายเราก็ประชาสัมพันธ์ให้พื้นที่กับเขาเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นเครือข่าย เราก็จะได้ รูปแบบของยุติธรรมชุมชนมากขึ้นนะครับ หนึ่งจังหวัด หนึ่งอำเภอ หนึ่งตำบล แล้วก็หมู่บ้าน อย่าลืมนะครับ ตอนนี้เรา กำลังได้ตำบลแล้ว นะครับ กำลังได้ตำบลแล้ว อำเภอเราก็คาดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ คาดว่า นะครับ ทีนี้สำคัญสุดคือยูนิตเล็กๆที่ยังอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็ต้องฝากทางท่านกำนันนะครับ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้าน ช่วยเป็น กำลังสำคัญในการขับเคลื่อนยุติธรรมชุมชนให้สามารถเดินไปสู่เป้าหมายได้ในเรื่องของการอำนวยความยุติธรรมอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ
ครับผม เเรามามองดูในในรูปแบบของภาคประชาชนดูว่าจะบูรณาการร่วมกันอย่างไรขอขอเรียนเชิญท่านกำนันครับผม
ครับผม ชื่นชมนะครับ ท่านศูนย์ยุติธรรมนำร่องเป็นผมถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ฝากเรื่องคุณธรรมของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับก็คือหลักของพรหมวิหารสี่ ก็คือหลักของความเมตตา รักอย่างจริงใจ กรุณาสงสารเขาอย่างจริงใจ มุทิตานี่แสดงความยินดีอย่างจริงใจ และที่สำคัญนะครับอุเบกขา มีเรื่องกระทบท่านอย่าไปรู้ทุกเรื่องนะครับบางทีมาถึงเราเนี่ยก็เฉยๆบ้าง นะครับอุเบกขาให้วางเฉย ใช้หลักพรหมวิหารนะครับ นี่เป็นคุณธรรมของผู้ใหญ่ และในการเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเราจะไม่มีอคติพระเจ้าได้บอกอคติอยู่สี่ข้อนั่นก็คือไม่ลำเอียงเพราะรัก คนนี้เป็นญาติเราไม่ลำเอียงเพราะโกรธ ไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะกลัว และสิ่งที่จะยึดเหนี่ยว จิตใจของคนในชุมชนได้นั่นก็คือ เรียกว่าหลักสังคหวัตถุสี่ ก็คือ ทาน คือการรู้จักการให้ ให้อะไรบ้างนะครับให้สิ่งดีๆกับคนในชุมชนไม่จำเป็นต้องสิ่งของให้คำแนะนำดีๆนะครับปิยวาจา ข้อที่สอง พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์พูดในสิ่งอันที่จะนำมาซึ่งความสมัครสมานปรองดองสามัคคี นะครับ อันที่สาม ก็คือ ทำประโยชน์ ให้เขาเห็น ที่ทำชุมชนเราทำแล้วเขาเห็นว่ามันได้ประโยชน์ พระเจ้าใช้คำว่าอัตถจริยานั่นก็คือทำให้เขาเห็นให้เขาเห็นเป็นตัวเป็นตนว่าในสิ่งที่เราทำนั้นมันเกิดผลดีเกิดผลกระทบกับชุมชนในยังไง และข้อสุดท้าย สมานัตตา ก็คือการวางตัวอย่างเหมาะสม สำหรับท่านที่ไกล่เกลี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น มีบทบาทหน้าที่ บทบาทที่เราจะต้องทำนั่นก็คือหนึ่ง การเสริมพลัง ชมคนในชุมชนให้มากๆนะครับ และยุติธรรมชุมชนเราไม่ได้ มุ่งที่จะแก้ปัญหาอย่างเดียวแต่ให้ เน้นในเรื่องของการป้องกัน แล้วท่านจะไม่ได้แก้ปัญหาเลยถ้าท่านป้องกันได้ปัญหาจะไม่เกิดเกิดก็น้อย นะครับ แล้วก็ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว คนที่รับความเสียหาย จะต้องได้รับการเยียวยา คนที่ทำให้เขาเสียหายจะต้องขอโทษ และข้อที่สี่ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในชุมชน เราจะต้อง จัดการความขัดแย้งด้วยความเป็นธรรม นะครับ จัดการความขัดแย้งให้ได้ ปัญหาที่เราสามารถแก้ไขในชุมชนแก้ไขให้จบในชุมชน เราอย่าไปไปหวังพึ่ง ทางท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะมีภารกิจมาก ผมทำงานกับกับตำรวจเนี่ยผมรู้ว่าท่านมีภารกิจมากเหลือเกิน อะไรที่เราพอที่จะแก้ไขในชุมชนได้ เราแก้ไขนะครับ ไม่ใช่ว่าพูดไม่จบไปโรงพักพูดไม่จบไปโรง ไม่ได้ นะครับ ไม่มีใครรักชุมชนเราเท่ากับตัวเราเองเชื่อผมเถอะ เราจะให้คนอื่นมาแก้ชุมชนเราไม่มีทางครับ ท่านนายอำเภอไม่กี่ปีแล้วท่านก็ ย้ายไป เป็นปลัดจังหวัด ท่าน ผู้กำกับเดี๋ยวก็ย้ายไปเป็นรองผู้การไปเป็นผู้การเดี๋ยวก็ย้าย เจ้านายเราย้ายทั้งหมดแหละครับ แต่ชุมชนเรายังอยู่ คนในชุมชนจะต้องมองดูหน้ากันได้ เราไม่ต้องไป อาศัยนายให้นายเป็น เป็นน้ำมันหยอดเครื่องจักรให้เราหมุนไปได้เท่านั้นเอง ติดขัดตรงไหนปรึกษากับผู้บังคับบัญชา ปรึกษากับหน่วยงานเครือข่ายที่เรามีอยู่ ที่ทำงานร่วมกับเรานะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอบคุณท่านวิทยากรผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านครับว่า ในส่วนของผมเองที่ดำเนินรายการก็ไม่ได้กำกับเวลาในส่วนนี้เพื่อที่จะให้ท่านสมาชิกเครือข่ายทุกท่านและพี่น้องประชาชนทุกท่านรวมทั้งผู้เข้ารับการอบรมและผู้สังเกตการณ์ได้รับความรู้ในมุมมองที่หลากหลายด้วยกันในส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไปบูรณาการดำเนินการในทุกภาคส่วนจะเห็นว่าท่านกำนันนำเสนอในหลายรูปแบบแม้กระทั่งจูงมือเข้าวัดในวันอาทิตย์ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในเชิงป้องกันนะครับดีกว่าเราจะให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยมาแก้ซึ่ง อันนี้ถ้าหากมองในมุมมองอีกในภาพหนึ่งก็ช่วยลดปัญหาในส่วนของภาคฝ่ายปกครองเจ้าพนักงานตำรวจศาลและถ้ามองในเชิงภาพเศรษฐกิจก็สามารถที่จะเอาค่าใช้จ่ายในกระบวนการยุติธรรมที่สูญเสียไปนั้นแม้กระทั่งกาแฟสิบห้าสตางค์ใช่ไหมเป็นเงินหนึ่งล้านเอาหนึ่งล้านนั้นมาพัฒนาบ้านเราเมืองเราน่าจะดีกว่ากับกระบวนการตรงนี้การสร้างศาลการเพิ่มพนักงานสอบสวนการเพิ่มอัตรากำลังของอัยการการเพิ่มอัตรากำลังของ ผู้พิพากษาหรือว่าแม้กระทั่งการสร้างเรือนจำเพิ่มไม่ได้บ่งบอกว่าบ้านเมืองสงบนั่นก็คือเหตุที่ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายมากขึ้นเพราะว่าถ้าหากว่าไม่เกิดข้อขัดแย้งศาลก็คงไม่จะต้องเพิ่มอัตรากำลังเรือนจำก็ไม่จำเป็นจะต้องเพิ่ม พนักงานสอบสวนก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับ ในภาคส่วนในในทุกภาคส่วนเพราะฉะนั้นภาคประชาชนจึงเป็นจุดหนึ่งเป็น focal point จุดหนึ่งที่จะเป็นจุดที่สามารถที่จะเปลี่ยนผันจากสังคมที่แตกแยกไปสู่สังคมที่สมานฉันท์และเป็นสังคมที่เข้มแข็งเป็นสังคมที่ ทุกคนเดินไปโดยที่ไม่ต้องหวาดระแวงซึ่งกันและกันครับในส่วนนี้ผมนรินทร์ พรหมสาขา ณ สกลนครรักษาราชการแทนท่านยุติธรรมจังหวัดขอนแก่นครับก็ใคร่ขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านครับพี่หมูอาศยาพรสุวรรณกูลนะครับจากตัวแทนจากสำนักงานคุมประพฤติขอนแก่นแล้วก็ท่านพันตำรวจเอกบัญชรมาลีศรีครับผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรขอนแก่นแล้วก็ท่านทวีศักดิ์สารทรัพย์ยุติธรรมจังหวัดอุดรธานีซึ่งเดี๋ยวท่านก็จะไปที่ นครราชสีมาไปคุมพื้นที่นครราชสีมาอีกพื้นที่หนึ่งนะครับและท่านคมเกียรติบุษราคำท่านประธานศูนย์ชุมชนบ้านเสียวก็เสียวทั้งปีนะครับบ้านนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะท่าน ปิยินตลับนาคนะครับท่านนายอำเภอเมือง